สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของสตรีมเมอร์คนหนึ่งที่มาห้าวในประเทศไทยและเกือบจะโดนไล่กระทืบกันดีกว่านะครับ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกัน ในช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ย ถ้าเราติดตามวงการสตรีมเมอร์มันก็จะมีแก๊งสตรีมเมอร์ที่เรียกได้ว่าเป็นสตรีมเมอร์หัว ครับผมที่แบบว่าชอบไปก่อกวนชาวบ้าน ชอบไปสร้างความรำคาญให้กับผู้อื่น ก็คือเรียกร้องอยากจะได้จำนวนวิวนั่นแหละ ตัวเองอ่ะไม่ได้มีความสามารถไม่ได้มีอะไรที่ทำให้คนอยากดูเลย ก็เลยต้องเที่ยวไปแกล้งชาวบ้าน เที่ยวไปกวนตีนชาวบ้านไปทั่ว ก่อนหน้านี้คนที่ดังมากๆเนี่ยนะครับผมก็คือตัวของจอห์นนี่โซมาลีครับ ตัวของเขาเนี่ยก็เป็นสตรีมเมอร์ที่จะเดินถ่ายไปเรื่อยๆครับผมก็คือ live stream ตัวเองเนี่ยแล้วก็ถ่ายตัวเองเดินไปตามท้องถนนต่างๆ ซึ่งตัวของเขาเนี่ยโด่งดังมาจากคลิปที่เขาไปก่อกวนไปกวนตีนไปด่าคนญี่ปุ่นนะครับผมเช่นเดินไปพูดถึงแบบฮิโรชิมานางาซากิใส่หน้าคนญี่ปุ่นกลางรถไฟอะไรแบบนี้นะครับ จนเกือบจะโดนกระทืบมาหลายรอบแล้ว แต่ด้วยความที่ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีความอดทน แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่โฉงฉางเหมือนกับคนหลาย ๆ ประเทศก็ทำให้เขาเนี่ยรอดมาได้ แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกจับอยู่ดีนะครับ ก็ถูกตำรวจในญี่ปุ่นเนี่ยจับ แล้วก็สั่งจำคุกไปหลายเดือนเลยนะครับ ก็เพิ่งจะปล่อยออกมานะครับผม ต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับตัวของจอห์นนี่โซมาลีเนี่ยก็มีเพื่อนอยู่ ตัวของเพื่อนของเขาชื่อว่าจีโน่ครับ ตัวของจีโน่เองเนี่ยก็ได้มาทำคอนเทนต์ที่ประเทศไทยของเราเนี่ยแหละนะครับ โดยตัวของเขาเนี่ยก็ได้เดินทางไปยังข้าวสารนะครับผมแหล่งท่องเที่ยวของชาวต่างชาติเลยนั่นเองครับ ตัวของเขาเองเนี่ยก็ live stream ตัวเองอ่ะแล้วก็เดินไปตามข้าวสารเนี่ยแหละครับ แล้วก็ตะโกนด่าคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ของร้าน แล้วก็เตะทำลายข้าวของนะครับผมสุดท้ายเนี่ยนะครับเมื่อเขาเดินมาเนี่ยทางฝั่งของร้านเองอ่ะก็ได้มากันเป็นพวกเลยนะครับหยิบของมาพร้อมจะเอาเรื่องเลย พอตอนแรกเนี่ยทำท่าแน่ๆนะ ด่านู่นด่านี่ด่าไปเรื่อยอ่ะพอเขาเดินจะมาเอาเรื่องนะครับผมโอ้ขอโทษแทบไม่ทันเลยนะครับบอกว่าแบบ I didn't mean to ผมไม่ได้หมายความอย่างนั้น ผมจ่ายได้นะผมจ่ายได้ แต่คนไทยก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับผมไม่ได้อยากได้ตังค์เว้ยมึงมาทำแบบนี้ในบ้านคนอื่นเขาไม่ได้ แบบ we don't do like this คนไทยก็บอกไปแบบนี้นะครับผมเราไม่ทำกันแบบนี้เว้ย ตัวของจีโน่เองเนี่ยก็เลยต้องขอโทษขอโพยออกมานะครับผมเรียกได้ว่าหมดความซ่าที่ตอนแรกเนี่ยทำกร่างเลยนะ มากร่างผิดที่ซะแล้วไอ้จีโน่เอ๋ยก่อนหน้านั้นเองเนี่ยนะครับผมเขาก็ได้มี stream อีก stream หนึ่งด้วยนะผมไปขุดมาตัวของจีโน่เนี่ยดูเหมือนว่าจะเล่นไพ่เสียในประเทศไทยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าไปเล่นที่ไหนมาเหมือนกันพอเล่นไพ่เสียเนี่ยนะครับก็หงุดหงิดโวยวายมากๆ แล้วก็ด่าคนไทยด่าประเทศไทยบอกว่าไม่อยากจะอยู่ประเทศไทยแล้ว แล้วเดี๋ยวก่อนใครขอให้มึงมานะครับ คนสันดานแบบนี้เนี่ยมึงอย่ามาเลยดีกว่านะครับ ประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ต้อนรับมึงเหมือนกันนะครับผม นอกจากนั้นเองเนี่ยก็ยังมีลูกพี่ของเขาตัวของจอห์นนี่โซมาเลียก็เคยมาในไทยด้วยนะครับผม แล้วก็เคยถูกล็อกคอในไทยด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าแก๊งนี้เนี่ยไปที่ไหน ก็มีปัญหาหมดเลยนะครับผมเรียกได้ว่าน่าจะแบนๆไปก็จบๆเลยนะครับไปแล้วเนี่ยไม่ได้ทำสิ่งที่ดีงามแล้วก็ทำให้เกิดความบาดหมางกันอีกเนาะผมก็คิดว่าคนแบบนี้เนี่ยก็อย่ามาทำอาชีพอะไรแบบนี้เลยดีกว่านะครับไปหาอะไรอย่างอื่นที่มันดีกว่านี้ทำเนาะอันนี้คืออาชีพไปกวนตีนชาวบ้านอ่ะคือมันแบบเวรจริงๆอ่ะแล้วแบบการที่ดังขึ้นมาเนี่ยมันก็คือดังมาให้คนด่ามันเรียกกระแสมาให้คนด่านะครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวของจีโน่แล้วก็ตัวของหัวหน้าแก๊งของเขาอย่างจอห์นนี่โซมาลีนั่นเองนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยกับรายการ Mystery World ในวันนี้ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ